กรชนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด็ดลุงพลนะฮะ ช่วงนี้ลุงพลหลีกหนีมาเล่นเสือมังกรนะครับผม กำไรดีจัดเลย แต่ตาแรกก็เสียให้ทุกคนดูเลยนะฮะ
เล่นเลยไหมคะ วางเงินเดิมพันสำเร็จ
ไปกันต่อเนื่องยาวๆนะครับผมมีสูตรตารางหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็แอดมาได้นะฮะ ที่ Line @samartpro แอดมาแล้วทักบอกแอดมินขอเครดิตฟรีได้นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ ตอนนี้ผมลงน้ำเงินไปนะครับ ตามตารางเลยเข้าแน่นอน
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
เสือมังกรนะ เล่นง่ายใบเดียวได้เลยรู้เรื่อง 8 แต้มครับได้กิน
แดง 2แต้มเสือ8แต้ม
กำไรเน้นๆนะฮะ ได้มา400 ไปต่อครับ เดี๋ยวขอดูตารางก่อนนะฮะ รอบนี้ก็จะเป็นน้ำเงินที่เดิมนะครับ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
พี่ตุ้ยเขาเล่นได้นี่แก้เครดิตให้เขาเลยไหมเขาจะถม
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
ใช่
ใครอยากได้สูตรดีๆนะครับ สูตรดีๆ เลขตารางเด็ดๆ แอดมาได้นะครับ ตอนนี้ก็ดูไปกับผมก่อนนะฮะ บาคาร่าเสือมังกร
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
สแกนไม่ออกอีก 6 กับ 7 นะฮะ แต้มเดียวได้กิน
มังกร6แต้มเสือ 6 แต้ม
ในตารางนะครับอันต่อไปก็เป็น
เสือชนะ
แดงน้ำเงิน ทีนี่ผมขอนับเป็นน้ำเงินเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ลงน้ำเงินไปเลย ผมว่าน้ำเงินนี้เข้าแน่นอนนะฮะ
เล่นเลยไหมคะ
โอเค ไปเสือครับผม
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
พี่ตุ้ยคะ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิม
แจ้งถอนต้องให้เขาแจ้งถอนหรือว่าต้องกดอะไรให้เขาใช่ไหม
9 กับ 11 แจ็คได้กินนะครับ
9แต้ม เสือ11แต้ม
สวยๆเลยติดกันมา3ตาแล้วนะครับผม
เสือชนะ
ต่อไปนะครับ เขียวนับเป็นน้ำเงินเหมือนกันนะครับ น้ำเงินแดงน้ำเงินนะฮะ รอบนี้ตามสูตรก็จะไปที่น้ำเงินเหมือนเดิม
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
ส่วนมากเสือเนี่ยจะได้กินมังกรนะครับ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
แต่มันก็ไม่ตลอดนะครับผม ใครเล่นบาคาร่าหรือเสือมังกรก็ตั้งเป้าไว้นะครับว่าอยากได้สักเท่าไหร่ แล้วพอถึงเป้าก็หยุดนะครับผม ผมขอถึงสัก 2,000 นิดๆนะฮะ ผมก็น่าจะพอละ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
7กับแจ็คนะฮะ แจ็คได้กินอีกแล้ว
มังกร7 แต้มเสือ 11 แต้ม
กินกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับใบเดียว
เสือชนะ
ใครอยากเล่นแบบเร็วๆ เว็บดีๆ แอดมานะฮะ ทางแอดมินมีสิ่งดีๆมาแนะนำเสมอ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
7-Eleven นะฮะเมื่อกี้ 71
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
น้ำเงินแดงน้ำเงินครับ มันก็เหมือนตาเมื่อกี้แหละครับผม ลงน้ำเงินเลย เปิดเลยนะฮะ มาดูกันว่ามันจะตามสูตรหรือเปล่า เป๊ะเป๊ะ
มังกร6แต้ม เสือ9 แต้ม
บวกอีกแล้วนะฮะ
เสือชนะ
บวกเป็นรอบที่5แล้วนะครับผม เน้นๆเลย ต่อไปน้ำเงินน้ำเงินแดงนะครับ มันจะเข้าแดง ใครเล่นอยู่เล่นตามผมได้เลยนะครับ สูตรตาราง แต่ถ้าอยากได้ตารางครบๆ ตารางเต็มๆเนี่ย ทักมาขอนะครับ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
ไม่มีแจกเลย แดงนะครับ ย้ายฝั่งจากน้ำเงินมา
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
เปิดเลยหนู 12 กับ 1 12 ได้กิน
มังกร12แต้ม เสือ1แต้ม
ผมเปิดยอดตั้งแต่ 500 นะครับ ตอนนี้บวกมาเกือบจะ 2,000 แล้ว ใครอยากตามได้นะครับ เล่นตามกันได้เลย
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
แดงน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ไปที่น้ำเงิน
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
เช่นเคย
ไม่เสถียร
ตามสูตรนี่สูตรของผมเนี่ย ที่ผมเทสมามันได้ใช้ได้ผลทุกบาคาร่าทุกเสือมังกรเลยนะครับ ได้ผลประมาณ 80% เลยทีเดียว ขอได้นะฮะ สูตรดีๆ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
อู้8กับ8เสมอนะครับ ยังไม่ได้เสียนะฮะ
มังกร8แต้ม เสือ8แต้ม
เสมอกัน
อ๋อ โอเค โอเค เสมอเลย ไปต่อเนื่องเลยนะฮะ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
ต่อไป น้ำเงินล้วนนะครับ มันก็จะน้ำเงินเหมือนเดิม
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
รอลุ้นกันนะฮะ เสือมังกรเล่นง่ายๆครับ ใบเดียวก็ได้แล้ว ผมบวกต่อเนื่องมา 1 2 3 4 5 6 แล้วนะฮะ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
6 ตารอบนี้เป็นตาที่7หรือเปล่า ใช่ เป็นตาที่7นะฮะ
มังกร1แต้ม เสือ8แต้ม
เสือชนะ
ไปครับ เริ่มแถวใหม่ น้ำเงินล้วนก็ต้องน้ำเงินนะครับ เขียวนับเป็นน้ำเงินนะครับ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
วางเดิมพัน กดเสือไปเลยครับ โอเค
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
เว็บเร็วมากๆเลยนะครับ เสถียรมาก สำหรับใครที่มีปัญหาหลุดบ่อยนะครับ มาเล่นกับเว็บผมได้
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
13 นะครับ คิงใหญ่สุดกินไป
มังกร2แต้ม เสือ13แต้ม
เสือชนะ
ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง ต่อไปเป็นแดงน้ำเงินน้ำเงินนะครับ มันจะมาขาน้ำเงินอีกขาหนึ่งนะครับผม
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
ว่าเขาไปซื้อที่ดินสบายใจ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
โอเคเปิดเลยนะฮะ 6 กับ 12 สวยมากเลยนะครับผม ตามสูตรนี่คือมีแต่ได้กับได้นะครับ ไม่มีเสียเลยทีเดียว
มังกร6 แต้มเสือ12แต้ม
เสือชนะ
ต่อเนื่องเลยนะครับ ยังไงน้ำเงินก็มาเยอะแล้ว ไปน้ำเงินต่อครับผม
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
ลงน้ำเงินไปเลย
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
เล่นเบานะครับ เล่นเบา แต่กำไรเน้นๆนะครับ จาก 500 ตอนนี้แปะ 2,000 แล้วนะครับผม <coughs> แต่ผมยังอยากได้อยู่นะครับ สูตรยังเข้าอยู่
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
10 แต้มได้กินนะครับ
มังกร10 แต้มเสือ10แต้ม
เสือชนะ
สวยๆเลย ต่อไปน้ำเงินแดงแดงนะครับ ไปที่น้ำเงินอีกเหมือนเคย เราจะอยู่ฝั่งน้ำเงินนะฮะ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
หลายตามากๆ โอเค น้ำเงิน ยืนยัน
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
ฉิวเฉียดนะฮะ เวลาเกือบหมด
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ใบเดียวนะครับ กินก็กินเสียก็เสียนะครับผม
มังกร9 แต้มเสือ 11แต้ม
เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ เสือมังกร
เสือชนะ
มีผู้ชายใส่สูทมาข้างหลังแล้วนะฮะ เพื่อ อ๋อโอเคสลับตัวนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องคนนี้จะทำให้ได้หรือทำให้เสียนะครับ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
โอเค เริ่มแทงนะครับ ไปฝั่งน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ตามสูตรแบบเป๊ะๆ
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
โอเค เปิดครับผม
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
4กับ8นะครับ สวย
มังกร4แต้ม เสือ8 แต้ม
ชุดแรกก็ได้เลยนะฮะ
เสือชนะ
โอเค ต่อไปถ้าตามสูตรน้ำเงินมันก็จะเรียงต่ออีกตัวหนึ่งนะฮะ
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
แต่ผมถึงตามเป้าแล้ว ได้เท่านี้ก็น่าจะพอนะครับผม ผมอยากลองดูอีกที
วางเงินเดิมพันสำเร็จ
น่าจะใช่ ใช่น้องที่ร้านยังหัวเราะเลย
โอเคถึงเวลาเปิดนะฮะ
หมดเวลาสำหรับการวางเงินเดิมพันค่ะ
ขอให้น้ำเงินนะครับผม 10 กับ 6 โอ้ 10 ได้กินนะครับ โอเคถ้าเสียแล้วผมขอพอเท่านี้นะครับ
มังกร4 แต้มเสือ6 แต้ม มังกรชนะ
ผมได้กำไรมาประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครอยากได้เครดิตฟรี เงินฟรีหรือสูตรบาคาร่า
เริ่มเล่นเลยไหมคะ
สูตรเสือมังกรดีๆนะครับ สูตรหวยก็ยังมี แอดมาได้เลยนะครับ ที่ Line @samartpro ครับผม เจอผมได้กับแอดมินทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
En la cara, guay. Mami, está buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, así que agarro.